สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับแอดกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดก็มีเรื่องราวของธนาคารไทยนะครับที่ได้ไปเปิดสาขาในกัมพูชาซึ่งนั่นก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับโดยทั่วไปแล้วครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับถ้าได้ไปเปิดในสาขาต่างประเทศในหลายๆประเทศในอาเซียนครับก็ยังคงใช้ชื่อคำว่าธนาคารไทยพาณิชย์ได้อย่างปกติครับซึ่งเอาจริงๆแล้วครับถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของทั่วโลกเลยนะครับที่ธนาคารจะสามารถใช้ชื่อของตัวเองในการไปเปิดถึงแม้จะอยู่ในต่างประเทศก็ตามครับและจากข้อมูลนะครับที่แอดได้หามาครับมีเพียงประเทศเดียวในอาเซียนครับนั่นก็คือกัมพูชาที่ไม่สามารถใช้ชื่อคำว่าไทยพาณิชย์ได้โดยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแต่เดิมธนาคารไทยพาณิชย์เป็นกิจการร่วมทุนระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์กับธนาคารกลางของกัมพูชานะครับในสัดส่วน เจ็ดสิบต่อสามสิบ ครับโดยธนาคารไทยพาณิชย์ถือหุ้นส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และธนาคารกลางของกัมพูชาครับถือสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้นที่ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และปัจจุบันครับธนาคารไทยพาณิชย์เป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดครับแต่ก็ยังคงใช้แบรนด์เดิมครับในชื่อกัมพูชาพาณิชย์หรือ ซี ซี บี แม้จะใช้ชื่อต่างจากไทยนะครับแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่มีสีม่วงเป็นเอกลักษณ์ยังไงยังไงก็ดูออกครับว่าเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จากประเทศไทยของเราและส่วนสาขาในประเทศกัมพูชานะครับปัจจุบันมีสี่สาขาในเมืองสำคัญได้แก่สำนักงานใหญ่ในกรุงพนมเปญซึ่งเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองเศรษฐกิจของประเทศนะครับสาขาพระตะบองติดชายแดนจังหวัดสระแก้วของไทยสาขาเสียมเรียบครับเมืองท่องเที่ยวสำคัญและเป็นแหล่งที่ตั้งมรดกโลกนครวัดนครธมของเขาและสุดท้ายครับสาขาสีหนุวิลเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับสองของประเทศและเป็นเมืองท่าหลักของประเทศและจากข้อมูลเพิ่มเติมครับไม่ใช่แค่ธนาคารไทยพาณิชย์ครับส่วนธนาคารกสิกรไทยก็ต้องตัดคำว่าไทยออกครับเมื่อเปิดที่กัมพูชาเปลี่ยนเป็นแค่ชื่อธนาคารกสิกรเฉยๆก็ถือเป็นเรื่องราวที่แปลกดีครับแล้วแอดก็ขออนุญาตนำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับและถัดไปครับแอดก็ขอนำคอมเมนต์และความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะครับเมื่อรับรู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้มาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับเราลองมาฟังกันเลยครับว่าพี่ๆชาวเน็ตไทยจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับก็มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับโดยความคิดเห็นท่านแรกนะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าไม่ใช่ละมั้งแบบนี้การเปลี่ยนชื่อจากสยามมาเป็นแคนโบเดียมันใช้ได้เหรอครับแล้วก็มีความคิดเห็นของชาวไทยนะครับมาตอบกลับอีกทีหนึ่งครับสามารถทำได้ครับเหมือนบริษัทลูกปลอคนเขมรคงไม่ยอมฝากเงินกับธนาคารไทยพาณิชย์ครับหากยังใช้ชื่อเดิมอยู่มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับธนาคารไทยเปิดสาขาในเพื่อนบ้านเยอะนะทั้งธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพอีกทั้งธุรกิจไทยในหลายอย่างที่ขยายไปยังกัมพูชา แล้วต้องเปลี่ยนชื่อ เช่น บี ดี เอ็ม เอส ก็ไม่ได้ใช้ชื่อโรงพยาบาลกรุงเทพนะ มันเป็นการปรับตัวเพื่อให้อยู่ที่นั่นได้ และมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับคำว่าเสียมหรือสยามมันบาดลึกถึงหัวใจ แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับอีกทีนึงนะครับ คนกัมพูชามองว่าคำว่าเสียมเป็นคำดูถูกคนสยาม หารู้ไหมว่าเรียกไทยเรียกสยามหรือเสียมคนไทยก็ไม่เดือดร้อน แต่พอคนไทยเรียกเขมรกลับเกลียดมาก ทั้งที่คำว่าเขมรคือชื่อเผ่าพันธุ์ของตัวเองแท้ๆ อีกทั้งคนในประเทศเขาก็ยังเรียกเองอีกด้วย มาตอนนี้ดันรับไม่ได้ต้องเรียกกัมพูชาเท่านั้น มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับมีมานานแล้วนี่ที่ลาวก็มี แต่ที่ลาวไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้ชื่อธนาคาร มีแต่เขมรที่ติดเรื่องชื่อ มากันที่คอมเมนต์ถัดไปครับ กัมพูชาเขาชาตินิยมสูง สูงมากๆ ไทยพาณิชย์เลยส่งทีมเข้าไปทำวิจัย จะเอาเงินของกัมพูชาได้ต้องใช้ชื่อนี้ เวลามีปัญหาการเมืองระหว่างประเทศแรงๆ ก็จะได้ไม่โดนแบน แล้วก็ไม่เคยมีปัญหานี้ เพราะคนกัมพูชาเข้าใจว่านี่เป็นธนาคารของกัมพูชาเอง มันก็เป็นจิตวิทยาขั้นพื้นฐานเหมือนคนไทย ก็เลือกที่จะฝากเงินกับธนาคารของคนไทยด้วยกันเอง ด้วยเหตุผลเดียวกัน และเสี่ยงน้อยกว่าการเอาเงินไปฝากกับธนาคารต่างประเทศที่มาเปิดสาขาในไทย เอส ซี บี ในกัมพูชาก็เปิดมา สามสิบ ปีแล้ว กิจการก็ดีแสดงว่าคนกัมพูชาก็เชื่อโดยสนิทใจ ส่วนในลาวในพม่าในเวียดนามก็จะใช้ชื่อไทยพาณิชย์ เพราะมีการศึกษาวิจัยออกมาว่าอะไรที่มาจากไทยหรือเงินตราที่มาจากไทยมีความน่าเชื่อถือมีคุณภาพคือเป็นแบรนด์ที่มาตรฐานสูงกว่าในประเทศของตัวเองคอมเมนต์ถัดไปครับพวกเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงแต่ช่างเถอะพูดไปก็มิได้นำพาคอมเมนต์ถัดไปครับเคยเข้าไปใช้บริการอยู่ครับสาขาเสียมเรียบเนี่ยแหละครับพนักงานสุภาพมากๆคอมเมนต์ถัดไปครับถ้าที่นั่นเขาไม่สะดวกจะใช้ชื่อคำว่าสยามและถ้าเราอยากได้ตัวย่อเดิม เอส ซี บี ก็แค่เติมคำว่า S ไปข้างหน้า Cambodia Commercial Bank คอมเมนต์ถัดไปครับเขาไม่ได้ก๊อปนะครับเป็นธนาคารของไทยธนาคารไทยพาณิชย์เป็นเจ้าของแต่ในกัมพูชาดำเนินงานโดยใช้ชื่อคำว่า Cambodia Commercial Bank ใจเย็นๆกันนะครับทุกคนคอมเมนต์ถัดไปครับธนาคารนี้เป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกในกัมพูชาที่ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นผู้อุดหนุนทั้งหมดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นู่นคงจะตั้งใจเปลี่ยนชื่อแบบนี้เพื่อประโยชน์ทางการค้ามาที่คอมเมนต์ถัดไปครับมีธนาคารไทยหลายเจ้ามาเปิดสาขาที่นี่ไทยพาณิชย์เป็นธนาคารแรกที่มาเปิดบริการที่นี่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติบางทีเราเองหรือเปล่าที่ดึงเขามาดราม่าคอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เอส ซี บี มีสาขาสำนักงานผู้แทนที่ปักกิ่งที่เซี่ยงไฮ้ฮ่องกงสิงคโปร์ลาวเวียดนามพม่าและกัมพูชา แต่มีที่นี่ที่เดียวที่ไม่ยอมใช้ชื่อสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์นั่นก็คือกัมพูชา คอมเมนต์ถัดไปครับ เราควรภูมิใจว่าชาวสยามไปทำธนาคารพาณิชย์แห่งแรกในกัมพูชา และเราคือเจ้าของครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคอมเมนต์แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับ ซึ่งสรุปสั้นๆนะครับ จากเรื่องราวนี้ครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ก็เป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกในกัมพูชาที่เปิดขึ้นโดยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างครับ ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นกัมพูชาพาณิชย์ ซึ่งแตกต่างจากในหลายประเทศในอาเซียนนะครับ ยังคงใช้คำว่าไทยพาณิชย์ได้ ก็ถือเป็นเรื่องราวที่แปลกดีครับ ที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์การทำธุรกิจก็คงเป็นเรื่องราวของธุรกิจของเขาครับ ได้มีการทำวิจัยได้มีการวิเคราะห์กันออกมาแล้วครับ ว่าใช้ชื่อนี้น่าจะเหมาะสมที่สุด เอาละครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะครับ แล้วแอดจะนำข่าวสารมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ